นุ่มจริงๆ เปิดแอร์ฉ่ำๆสักหน่อย ฉ่ำสุดๆ
นี่เธอถือวิสาสะเข้าห้องท่านประธานได้ไงอ่ะ ไม่กลัวตกงานหรือไง
มายุ่งอะไรด้วย แกนั่นแหละระวังเหอะที่จะตกงาน หยุด
เอาท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นี่เธอมาอยู่ในห้องฉันได้ไง
ฉันจะเป็นลมค่ะท่านประธาน คือฉันไม่ไหวค่ะ ก็เลยถือวิสาสะมาเปิดแอร์ที่ห้องท่านประธานนะคะ ที่นี่ก็ห้องพยาบาลก็ไม่มีด้วยค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันแค่จะขึ้นมาเอากระเป๋าเงิน เธอพักอยู่ในห้องฉันก่อนก็ได้ แล้วถ้าไม่ดีขึ้นอ่ะ ก็ลาไปหาหมอแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน สบายจริงแหละ
น้ำค่ะคุณลูกค้า
ครับ
ทำอะไรกันอะ นี่ แกอ่อยผัวฉันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันแค่มาเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้าค่ะ
เราก็มารอรับเธอกลับบ้านไง
มารับอะไร มารับแล้วมาจับมือถือแขนกันได้ยังไงอะฉันเห็นนะ
เขาก็แค่มาเสิร์ฟน้ำ เธอจะอะไรเนี่ย
นี่คุณเข้าข้างมันอย่างนั้นเหรอ คุณเป็นผัวฉันอะคุณต้องเข้าข้างฉันสิ ไม่เข้าข้างมันได้ยังไง
เธออย่าเพิ่งโวยวายได้ไหม
เว้ยไม่ใจเย็นแล้ว
ขอโทษทีนะครับ อิม
ที่ฉันเรียกประชุมในวันนี้ เพราะฉันต้องการจะทราบความคืบหน้า ของโปรเจกต์เสนองานลูกค้า ที่ฉันให้คุณอิมรับผิดชอบ ไหน คุณรายงานมาสิ
พอดีว่าดิฉันน่ะยังได้ข้อมูลจากขนมปังไม่ครบเลยค่ะ
ขอโทษนะคะท่านประธานที่ทำงานล่าช้าค่ะ
คุณขนมปัง โปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่และสำคัญมาก ฉันให้เวลาคุณทำนานแล้วนะคะ ฉันจะให้เวลาคุณเพิ่มอีก2 วัน ถ้าคุณทำเสร็จไม่ทัน คุณจะโดนคาดโทษ เข้าใจไหม
รับทราบค่ะท่านประธาน
ค่ะท่านประธาน
ในเมื่อวันนี้งานไม่มีความคืบหน้า ฉันขอจบการประชุมแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ดีแล้วแหละ ที่ขนมปังยอมรับแทนอะ ถ้าไม่อย่างนั้นอะโดนไล่ออกแน่
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปทำงานก่อนนะ ไปเถอะ
ขนมปัง ฉันรู้นะว่าข้อมูลนั้นน่ะเธอทำเสร็จแล้ว แล้วเธอก็ส่งให้อิมแล้วด้วย ก็แค่เมียตำรวจจะอะไรกันนักกันหนา คนแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ต้องสั่งสอนให้มีจิตสำนึกซะหน่อย
สวัสดีครับนี่เป็นช่อดอกไม้ที่ขอโทษกับการกระทำของภรรยาผมนะครับที่ทำตัวไม่ดี
นี่คุณต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณจะมาก้มหัวให้พนักงานต่ำๆแบบนี้ได้ยังไงกันอะ
คุณหยุดเถอะ ไอเดียเขาอะเป็นคุณนายสามีเขาเป็นนายพล เขาตำหนิผมมาว่าคุณอะทำตัวไม่ดีในออฟฟิศเนี่ยผมเลยต้องนำช่อดอกไม้มาขอโทษคุณไอเดียเขา
คุณไอเดีย
อิม ถ้ายังทำตัวแบบเนี้ยก็ทำงานที่ไหนไม่รอดหรอกนะ แต่ถ้ายังพอมีจิตสำนึก รู้สึกผิด แล้วก็ปรับปรุงตัว ก็ยังพอทำงานร่วมกันได้
อิมถ้าคุณยังปรับปรุงตัวไม่ได้ก็ลาออกเถอะอย่าให้ผมต้องมาเดือดร้อนเพราะการกระทำแย่ๆของคุณในออฟฟิศนี้เลย
ฉันหวังว่าเรื่องวันเนี้ยจะทำให้เธอปรับปรุงตัวได้นะ
มีอะไรคุณอิม
ท่านประธานคะ ดิฉันมีเรื่องอยากจะสารภาพค่ะ
ว่ามาสิ
คือจริงๆแล้วโปรเจกต์ที่ท่านประธานให้ดิฉันดูแล ที่มันล่าช้าไม่ได้เป็นเพราะขนมปังค่ะ เป็นเพราะดิฉันเอง ดิฉันเป็นคนโยนความผิดให้ขนมปังเองค่ะท่านประธาน
โอเคค่ะ จริงๆบริษัทของฉัน ไม่ต้องการที่จะให้มีพนักงานที่ไร้ความรับผิดชอบ แต่ในเมื่อคุณมาสารภาพผิด และฉันก็รับรู้ ฉันขอให้คุณไปขอโทษเพื่อนร่วมงานของคุณ และในส่วนของเรื่องงานที่คุณรับผิดชอบ คุณไปสานต่อให้เรียบร้อย และปรับปรุงตัวใหม่ให้ดีขึ้น ฉันจะคอยดู
ได้ค่ะท่านประธาน ดิฉันจะทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไปได้ละ
ค่ะ ไอ้
มีอะไรหรือเปล่าอิม
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรหรอ
ฉันจะมาขอโทษที่วันนั้นฉันเข้าใจผิดเธอกับสามีฉันอ่ะ ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ฟังอะไรเลยแล้วก็เอาแต่ด่าเธออะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจ
ขอบคุณนะ ขนมปัง ฉันจะมาขอโทษเธออะ ที่วันนั้นฉันใส่ร้ายเธอแล้วก็โยนความผิดทุกอย่างให้เธอหมดเลย แต่ฉันไปสารภาพกับท่านประธานมาแล้วนะ ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม ถ้า เธอสำนึกผิดแล้วอ่ะฉันก็ไม่ถือสาหรอก ยังไงก็มาช่วยกันทำงานดีกว่า จะได้เสร็จไว
ได้เลย ก็ถ้าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยเธอก็บอกฉันได้เลยนะ
ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องใหญ่จะบอก
ๆเรื่องอะไรคะท่านประธาน
โปรเจกต์ใหญ่ของไอเดียได้รับการตอบรับจากลูกค้า โดยการสั่งออเดอร์ครีมทาผิวทั้งหมด 10,000 ลังค่ะ
ดีจังเลยค่ะท่านประธาน
ต้องขอชื่นชมคุณไอเดียนะคะ ที่เตรียมข้อมูลและการนำเสนอลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม
เออ ขอบคุณนะคะท่านประธานแต่ว่าเรื่องนี้อะค่ะจะชมดิฉันฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าอิมเขาก็มีส่วนช่วยในการหาข้อมูลเยอะมากๆเลยอะค่ะ
จริงๆก็เป็นเพราะทุกคนน่ะช่วยกันนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันค่ะที่ช่วยกันเนาะ แล้วฉันก็คิดว่าตัวเองเป็น ภรรยาตำรวจแล้วจะมากร่างใส่คนอื่นนะคะ ฉันต้องขอโทษทุกคนนะคะที่ทำตัวไม่ดี ขอโทษจริงๆ
ฉันดีใจนะคะ ที่เห็นทุกคนเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นต่อไป ฉันขอให้ทุกคนร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานของบริษัทเราต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ